Lucky Store เว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่คุ้มที่สุด สุ่มได้ปุ๊บเพชรเข้าเกมปั๊บวิบวับวิบวับแจกบัตรทุกวัน ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรคุ้มมาก หมุนสุ่มง่ายได้จริงๆ ของรางวัลเด้งเข้าเกมทันทีท้าให้คุณมาลองที่ Lucky Store ย้ำ ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรโคตรคุ้ม ที่ www.luckystore.in.th
อเมริกาทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคย เอาล่ะวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire อีกครั้งนะ วันนี้พี่มีสาระดีๆอีกแล้วนะที่มาสอนน้องๆนะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลยนะ เอาละวันนี้พี่ก็จะอยู่ในแอปอ่านข่าวสารเช่นเคยนะ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปหาเงินนะ วันละ 15 บาทถึง 300 บาทนะ สามารถถอนเงินเข้าแอป True Wallet ได้โดยตรงด้วยนะ มันเป็นแอปอ่านข่าวสารนะฮะ ไม่ใช่แอปเกี่ยวกับพวกการพนันคาสิโนอะไรเลยนะ ที่เกี่ยวกับผิดกฎหมายนะ อันนี้เป็นแอปถูกกฎหมายนะ เป็นแอปอ่านข่าวสารนะ แต่ว่าเก็บแต้มคะแนนนะ เพื่อแลกของรางวัลต่างๆนะ แล้วก็สามารถเก็บสะสมเพื่อถอนเงินเข้าแอป True Wallet ได้ด้วยนะ ใครที่ติดตามพี่เดฟทีวีนะ ตั้งแต่ EP 1 นะ ก็จะรู้นะว่ามันทำยังไงแลกของยังไงนะ และวัน EP นี้นะ EP ที่ 9 นะ พี่มีคูปองอีกแล้วนะ ก็มีคูปองอยู่ประมาณ 30 ใบนะ เพื่อที่จะเอาไปลุ้นรางวัลเงินรางวัลใหญ่ 300 บาทกับ 30 บาทนะ ในแอปอ่านข่าวสารนะ โอ้โห EP ที่ 9 นี้นะ บอกตรงนะ หวังว่าคงจะได้รางวัลใหญ่มั่งนะ เพราะว่าทำมาตั้งแต่ EP 1 นะ ไม่ได้รางวัลอะไรเลยนะ ได้รางวัลสูงสุดก็น่าจะ100คะแนนนะ ไม่เคยได้แต่ 1,000 คะแนนเลย แล้วก็รองลงมาก็ 30 บาท ใหญ่สุดก็ 300 บาทนะ ไม่เคยได้ถึงเลยนะ รางวัลใหญ่นะ รางวัลรองก็ยังไม่ค่อยได้เลยนะ แล้ว EP ที่ 9 นี้นะ พี่ก็จะเอาให้ได้เลยนะ เหลือคูปองอยู่ 30 ใบนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในแอปอ่านข่าวสารกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในแอปอ่านข่าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดแล้วมาเก็บแต้มสะสมคะแนนเพื่อแลกรางวัลเงินถอนเข้าแอป True Wallet นะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปเลยนะน้องๆนะ เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายกันก่อนนะสำหรับน้องใหม่ๆนะที่เพิ่งดาวน์โหลดมาใช้งานเก็บแต้มสะสมคะแนนต่างๆนะพี่จะมาสอนวิธีการเก็บแต้มคะแนนต่างๆในแอปอ่านข่าวสารนะ อันดับแรกเลยนะ มันจะมีให้เราอ่านข่าวสารทั่วไปนะ มีให้เราเลือกมากมายเลยนะ ว่าเราจะอ่านข่าวสารแบบไหนนะ เรื่องเล่า หรือว่าเรื่องตลกกีฬาการบันเทิงนะ มีให้เรามากมายเลยเลือกอ่านนะ เนี่ยเราดูอ่านข่าวสารทั่วไปนะ เราก็ได้คะแนนนะ สะสมไปนะ แล้วก็มีวิดีโอด้วยนะ เป็นข่าวสารนะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นการ สะสมรายวันนะการเชิญเพื่อนต่างๆนะแล้วก็ในการแชร์การอะไรนะเก็บแต้มคะแนนฟรีการสำรวจคะแนนฟรีของแอปนะเขาก็มีแจกคะแนนเหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่นะที่ได้คะแนนเยอะที่สุดบ่อยที่สุดก็คือการเชิญเพื่อนนะถ้าเราเชิญเพื่อน1คนนะเราก็จะได้รับส่วนแบ่งประมาณ 20% นะจากรายได้ของเพื่อนนะเราจะไม่ได้เป็นเงินนะเราจะได้เป็นแต้มคะแนนนะเพื่อแลกถอนเงินเข้าแอป true wallet นะ โอเคอย่างต่อไปเลยนะเราไปที่กระเป๋าสตางค์นะ ตอนนี้พี่ล็อกอินเข้า ด้วย Facebook นะเพราะว่าเจ้าแอพอ่านข่าวสารนี้สามารถล็อกอิน ได้ด้วย Facebook นะเราโดยที่เราไม่ต้องสมัครอะไรให้ยุ่งยากเลยนะสามารถเชื่อมต่อกับเฟซได้เลยโดยตรงเลยนะไม่ต้องไปสมัครอะไรให้ยุ่งยาก ตอนนี้คะแนนพี่มีอยู่ก็ประมาณ 48,885 นะตีเป็นเงินก็ประมาณ 14.20 บาท แล้วก็รวมเงินที่ ถอนออกนะแต่ในแอปมันอาจจะเขียนผิด อันนี้ก็คือรหัสเชิญของพี่นะน้องก็สามารถเอาไปใส่ได้นะแล้วน้องก็จะได้แต้มคะแนนเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ ถ้าเรา ทำไอ้กิจกรรมตรงนี้เราก็ได้แต้มคะแนนนะ และอันที่สำคัญนะถ้าเพื่อนน้องใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะใส่อันนี้น้องนะฮะแล้วหรือว่าสมัครแอปอ่านข่าวสารจากน้องนะแล้วก็เอาโค้ดนี้ไปใส่นะ น้องก็จะได้แต้มนะเพราะว่าพี่ตอนนี้พี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เลเวลสูงนะก็จะได้แต้มเยอะนะประมาณ1คนก็จะได้ประมาณ 7,200 คะแนนนะต่อ1คนนะ กดตรงนี้ดู อันนี้มันรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะบั๊กหรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจอันนี้ นี่การเชิญเพื่อนอันนี้ เนี่ยแต้มคะแนนพี่ตอนนี้พี่เลเวล4นะพี่ก็ได้คะแนน 7,200 นะต่อ1คนนะพี่เชิญทั้งหมดก็คือ131คนนะตอนนี้นะ ก็ถ้าน้องอยากได้แต้มคะแนนไวๆหรืออัพเลเวลไวๆน้องก็ต้องเชิญเพื่อนมานะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหมุนใช้คูปองกันนะ เนี่ยหมุนวงล้อนะไอ้ข้างบนนี้นะตรงที่อยู่กับข้างไอ้ระฆังอ่ะ การแจ้งเตือนนะเนี่ยที่มันเขียนว่า9บวก กดเข้าไปนะถ้าน้องเชิญเพื่อนได้1คนน้องก็จะได้แต้ม1สิทธิ์นะ โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ก็เข้ามาแล้วนะในหน้าหมุนวงล้อนะก็อย่างที่พี่บอกนะตอนนี้พี่มีคูปองเหลืออยู่ประมาณ30ใบนะ กติกาก็จะเหมือนเดิมนะของในแอปนะฮะเพราะว่าอันนี้พี่ไม่ได้ไปเติมเงินหรืออะไรเลยนะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของกิจกรรมของในแอปอ่านข่าวสารนะ ถ้าเราเชิญเพื่อนนะเราก็จะได้1คนก็10ใบนะ3คนก็ได้30ใบพี่เชิญได้3คนนะณเดือนนี้นะเดือนใหม่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการหมุนกันเลยดีกว่านะมาดูกันว่า รอบใน EP ที่ 9 นี้นะว่าจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่า300 บาทนะถ้าพี่ได้นะพี่จบคลิปนี้เลยนะเกี่ยวกับ หาเงินในแอปอ่านข่าวสารเลยนะแต่ถ้าไม่ได้นะพี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะ อ๋อ10 คะแนนครับน้องๆครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหเกินไป โอ้10 คะแนนครับ คราวหน้า อุ้ย10 คะแนนเงี้ยโอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะล็อกนะมันไม่ค่อยได้แจกคะแนนสักเท่าไหร่10 คะแนนเงี้ยโอ้ my god เกินไปหลุดมากๆก็ได้1,000 คะแนน20โอ้คราวหน้า เอาคราวหน้าเงี้ย100 คะแนนก็ยังดีวะมา จัดมา โอ้เอามาทำไมวะ10 คะแนนนี้ โอ้100 คะแนนก็ได้วะมา โอ้ ปล่อยแต่10 คะแนน นั่นรัวเลยมารัวเลย โอ้ นั่น นั่น โอ้100 คะแนนมาแล้วครับน้องๆครับ สุดจะประหลัดบอกโอ้ my god 10 คะแนนอีกแล้ว เหลือ9แล้วเหลือ9แล้วตอนนี้เอา100 คะแนนมาอีกแล้ว1,000 คะแนน1,000 คะแนนมา โอ้แจ๋ว ยังดีที่ได้110 คะแนน เหลือ6ครับตอนนี้เหลือ6 คะแนนแล้วเอ้ยเหลือ6 ใบแล้วคูปอง คราวหน้า10 คะแนน โอ้ เหลือตอนนี้เหลือใบสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหเกินไปตอนนี้ก็ บัตรคูปองหมุนเจ้าวงล้อนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้ากระเป๋าสตางค์นะว่าพี่รวมแล้วพี่ได้เท่าไหร่นะครบ 50,000 หรือเปล่า โอ้โหได้ 49,000 นะ 49,000 โอ้ my god เดี๋ยวไปดูหน้าถอนเงินนะเพราะว่า พี่อยากถอนให้ได้ 50,000 ทีเดียวเลยนะเราก็จะได้ประมาณ14 บาทเกือบ15 บาทนะ ไปได้ที่หน้าถอนเงินนะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังสำหรับน้องใหม่ๆแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าถอนเงินแล้วนะ ในแอปอ่านข่าวสารนะ มันจะมีตัวเลือกวิธีการจ่ายเงินนะให้เรานะ ก็คือ ช่องทางแบบว่า มีทางธนาคารแล้วก็แอป True Wallet หรือว่าแลกเป็นเติมเงินเข้าโทรศัพท์นะ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะ แล้วก็รายการข้างล่างนี้ก็คือรายการถอนเงินนะ ว่าเราจะถอนเงินจำนวนเท่าไหร่นะ 3,000 คะแนนถอนได้ 1 บาท 10,000 คะแนนถอนได้ 2 บาทเกือบ 3 บาทนะ แต่ 50,000 คะแนนถอนได้ 14 บาทจุด553 ก็ตีไป 15 บาทเลยละกันนะ นี่นะ ตอนนี้พี่ก็ได้ 49,375 นะ เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ถอนทีเดียวเลยละกันนะ ก็ให้ได้สัก 50,000 ละกันนะ ถ้า EP ที่ 10 นะ ถ้าพี่ได้แต้มคูปองเพิ่มนะ ก็น่าจะถอนได้แหละ แต่ EP 9 นี้ มันถอนไม่ได้อะโอ้โห เสียจุย แล้วก็ มาดูประวัติการถอนดีกว่า นี่คือการประวัติการถอนของพี่นะ ตั้งแต่ล่าสุดคลิปล่าสุดที่ทำมานะ ก็คือ 26 วันที่แล้วนะ ก็คลิปเป็น EP ที่ 8 นะ ก็ถอนไปเกือบ 3 บาท นะ มันน้อยเกินไปนะ มันใช้เวลานานกันนะ มันจะแบบว่า มันต้องรอเจ้าหน้าที่มาอนุมัติอ่ะ มันถึงจะ โอนเงินให้เราได้ มันรอนานนะ ถ้ามันถอนแล้วก็กลับไปถอนใหม่ได้มันก็คงจะดีนะ แต่มันต้องถอนได้ทีละครั้งนะ รอเจ้าหน้าที่มันมาอนุมัติอ่ะ มันถึงจะ ให้เราอ่ะเสียเวลามากเลยนะ มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันได้เงินจริงนะ เข้าแอป True Wallet นะ พี่ยืนยัน 100% เลยนะ แอปอ่านข่าวสารนี้นะ มันให้เงินเราจริงๆนะ เข้าแอป True Wallet นะสำหรับใครที่ เปิดเทอมแล้วอยากหาเวลาว่างนะ มาเก็บตามสะสมนะ เพื่อที่จะเอาไปเติมเกมต่างๆ เกม Free Fire เกม PUBG หรือเกม ROV ก็สามารถใช้แอปอ่านข่าวสารนี้เป็นตัวเสริมในการหาเงินได้นะน้องๆนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับแอปอ่านข่าวสารใน EP ที่ 9 นะ ก็ คูปอง 30 ใบนะ ไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ ประมาณนี้นะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ และแล้วเราเจอกัน EP ที่ 10 นะ ว่าพี่จะสามารถที่จะถอนเงินและได้คูปองมากี่ใบนะ ในแอปอ่านข่าวสารนี้นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันครับ บ๊ายบาย